สวัสดีครับผมน้าแด่มครับวันนี้ผมแนะนำนะครับการแต่งไฟหน้า D-Max All New นะครับจากตัวธรรมดาให้เป็นตัวท็อปนะครับแต่เรามาดูกันครับอันนี้ติดเครื่องแล้วนะครับติดเครื่องปุ๊บไฟ Daylight ทำงานเลยนะครับเปิดไฟหรี่ครับ Daylight drop ลงนะครับอันนี้เป็นการติดตั้งที่ถูกต้องนะครับ เปิดไฟหน้าครับ ไฟหน้าในไฟลูกแก้วนะครับอันนี้เป็นไฟต่ำนะครับเดี๋ยวเราเปิดไฟสูงดูครับไฟสูงครับ นี่ครับการติดตั้งแบบมีชุดยกนะครับไฟสูงต่ำจะขึ้นพร้อมกันทำให้เลนส์มีความสว่างมากขึ้นนะครับกว่าเดิมนะครับไม่ใช่เปิดไฟสูงแล้วไฟต่ำหายไปนะครับนั้นเป็นการติดตั้งที่ผิดเลยนะครับ ปิดไฟต่ำปิดไฟสูงครับโอเคครับเหลือไฟต่ำนะครับปิดไฟต่ำครับเหลือ daytime ครับ โอเคครับ ปิดไฟหรี่ครับ โอเคครับเมื่อปิดไฟหรี่เห็นไหมฮะไฟ daylight หรือไฟ daytime จะมีความสว่างมากขึ้นนะครับทุกครั้งที่มีการติดเครื่องไฟ daytime จะติดขึ้นมาก่อนนะครับพอมีการปิดไฟพอมีการเปิดไฟหรี่ครับขอโทษครับมีการเปิดไฟหรี่ครับไฟจะ drop ลงเปิดไฟหรี่ครับ นี่ครับ สนใจติดตั้งนะครับหรือทำการแปลงหน้านะครับ เป็นตัวท็อปสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่น้าแด่มครับ 081-281-1259 ครับขอบคุณครับ